ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเนื้อหมูมีหมดเลยแต่เราก็ไปสั่งกันนะ อ่าทุกคนนี้นะครับบรรยากาศในร้านเป็นอย่างนี้ เอาลูกค้าเยอะเลย เมื่อกี้เราสั่งเกาเหลา หนูกับเกาเหลาเนื้อพิเศษ ข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน มาทุกคนเราก็ได้มาแล้วอันนี้เป็นเกาเหลาเนื้อ ข้าวเปล่า อันนี้มีน้ำจิ้มมาด้วย อันนี้เป็นเกาเหลาหมู พร้อมด้วยน้ำจิ้ม มาเดี๋ยวเรามาชิมกัน โอ้ย น่ากินมากอะ ยังไม่ปรุงเลยอร่อยรสชาติดี เราสั่งเป็นน้ำตก อืม ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วอ่ะ สุดยอดเลย